เอาละครับพี่น้องครับโอ้โห ป่าแตกแล้วครับทีนี้ไม่ใช่ขันนะครับ เซียนเว็บชี้แล้วครับ
นี่
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการตอนเขาใหญ่ทุกท่านนะครับตอนนี้เข้ามาบ้าน ของคุณพ่อเตียงแล้วนะครับเห็นว่า หมานนะครับหมานมากนะครับผมช่วงนี้ พ่อเตียงว่าไปดูที่กรงนะครับเห็น เซียนเรานั่นแล้วนะครับจองกันแล้ว นะครับ จองกันเรียบร้อยแล้ว นะ เอาเซียนเวฟครับผมมาดีอีกรอบหนึ่งครับเป็นไง หมานจริงๆเนาะเจ้าหมานเนาะ
มาขโมยนก
ฮะ
มาขโมยนก
จะมาขโมยนกโอ้ ล่าสุดพ่อเตียงบอกว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ13ตัว
ครับ
โอ้โหครับไม่ธรรมดาเห็นว่ามีจองมาแล้วด้วยเหรอ เซียนเวฟจองแล้วตัวหนึ่ง ได้คือได้ยินเสียงใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
ไปตามต่อหลายครั้งแล้วครับ
เอาเจ้าหมานดึงลงจนได้
ครับ
มันมียังไงตัวนี้มันมียังไง
มัน คารมมันจัดครับ
คารมจัดจ้าน
ครับ
เสียงอะไร
เสียงกลางกลางไปหาใหญ่กลางนวลๆครับ
ก ลางนวล เอาพ่อเตียงไม่เอาไว้เหรอ
เยอะแล้วครับ
ฮะเยอะแล้วโอ้โหเอา
เยอะแล้ว
โอ้โหยังเยอะเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับเนาะ ไหนล่ะตัวไหนล่ะเซียนที่นั่นน่ะผูกเชือกสีอะไร
นี่ตัวของบ่าวอ๋องตัวที่ว่าเนี่ย
โอ้นี่เหรอที่หางยาวๆนี่ใช่ไหม ของบ่าวอ๋องเนาะ
ครับ
ในของเซียนเวฟทีนี้
ตัวไหนเนาะ
<laughs> ได้ผูกขาไปไหม
ถูกครับ
โอ้โห ขนคอบางตัวก็พังเนาะเซียนเนาะ
ครับ
มันเกิดจากการจิกกันหรือเปล่าเซียนใช่ไหม
ตีกันด้วย
ตีกันจิกทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ไล่ตีกันครับ
ครับพอเตียงก็ไม่ไหวอะเนาะแกนี่ใช่ไหมของเขาบ่าอ๋อง
ครับ
เชือกผูกสีขาวใช่ไหม
ครับนี่ตัวของผม
ไหน
นี่ครับ
โอ้
เชือกสีแดง
เชือกฟางสีแดงครับเห็นแล้วครับนี่ นะครับนั่นนะครับ เอา ถูกใจนะครับถูกใจแล้วเอามาดู อาจารย์ใหญ่เรา หาที่จับนกนะครับทีนี้ หาอะไรพ่อ
ดังไหม
อ๋อตาข่ายตบนกใช่ไหม
แม่น
<laughs> ก็เยอะนะครับเพราะว่าได้ทั้งหมด13ตัวนะครับพี่น้องครับ13ตัว นะครับที่พ่อเตียงแกได้มาล็อตนี้นะครับ ช่วงหลังๆมานี้ก็ สวยๆก็มีนะครับมารอบที่แล้วก็สวยๆก็มีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนะครับว่าของ เซนเวฟเนี่ยที่อยากได้นะครับมันมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูตัวแบบจับมาดูเลยนะครับ เอาละครับพี่น้องครับโอ้โห ป่าแตกแล้วครับทีนี้ไม่ใช่ขันนะครับ เซียนเว็บชี้แล้วครับ
นี่
ส่วนนี้ของสีแดงเนี่ยของเซียนอ๋อง
ของเว็บเลย
ใช่ไหม ไม่ใช่ของเซียนเวฟ สีขาวของเซียนอ๋องนะครับเอาละครับ เรียบร้อยหรือยังเรียบร้อย ไปเอาที่เว็บเอามาดูตัวตนหน่อย เอาเดินเดิน เดินฝั่งนี้ นี่นะครับผมนกหมันก็จะได้เฉลยเยอะหน่อย นะครับ เอา <laughs> จะได้ดูลายไหมเนาะทีนี้รู้สึกว่าขนร่วงเยอะเหลือเกิน นะ
เอา
เอา
มันตัวนี้มันไงอันนั้นจังหน่อย
ครับ ขน เรียบร้อยจับขาอะไรก่อนเลย อู้ เอาไม่เป็นไรครับเอามาดูตัวหน่อย โอ้โห มันยังมีตัวไอมีอะไรยังไงนะเซียนมี
มีกลางครับเสียงกลาง
คารม เสียงกลางนวลที่เซียนเวฟว่านะครับเอามาดูหน่อย โอ้ ถูกตัวอยู่เนาะคิดว่าถูกตัวเนาะ
ต่อได้ ทุกตัวครับ
ไม่หมายถึงว่าอยู่ป่านี่คือเห็นเลยใช่ไหมเห็นตอนมันลงพะเนียดใช่ไหม
ครับ นั่งฟังเลยครับ
โอ้โห ไหนดูแข้ง ดูแข้งหน่อย ครับโอ้แข้งสวยนะครับอันนี้ต่อได้กี่วันแล้วนี่
ประมาณ 4-5 วันครับ
4-5 วันนะครับ
ตัวของหมองยัง
เป็นนกกี่กุกเป็นนก
นกโคกเดียวครับ
หนึ่งกุกนะครับ อันนี้ไหนดูปากที่ นกหนึ่งกุกเนี่ยอันนี้ โอ้ ปากยาวอยู่ครับนกหนึ่งกุก
ลงมาเจ้าในมือลงมา
ลักษณะปีก นะครับ
แม่นว่า
โอเคต้องเอาไปฟอร์มนะกว่าจะขึ้นก็อีก เป็นปีนั่นแหละเอ้าอ๋องไหนล่ะของเซียนอ๋อง
นี่ครับ
เห็นแล้วนะครับอ้าวอ๋องยังไม่เอาเหรอ
ยังครับผม
เพราะว่าไม่มีกรงใส่
ครับ
ครับ เอาละนะครับโอ้
ขายอยู่
ของเซียนอ๋องนี่อยากได้เพราะอะไรเพราะอะไร
มันอารมณ์ดีครับผม
โอ้คารมอีกแล้วเนี่ยครับตัวบนสุดนี่เนาะ
ครับ ครับผม
นี่ตัวบนสุดสีขาวนี่ นะครับคารมดีเสียงอะไรเซียน
ก็เสียงกลางครับเซียนใหญ่บอกว่าต่อได้ เป็นเสียงนกเสียงกลางครับ
ครับเอาแสดงว่าเซียนอ๋องไม่ได้ยินด้วยเลยหรือว่าเซียนใหญ่ได้ยินคนเดียวเลยยังไง
ก็ ออกไปมันยังไม่ได้ยินครับมันเหยียบก่อน
ไปเกี่ยวก้อนเขาได้ยินอยู่
ใช่ครับ
อ๋อไปครั้งก่อนได้ยินมันทำ
ได้ยินอยู่
มันเรียกมันอะไรเนาะ
ครับ
โอ้ ตอนนี้เซียนเวฟหมานกว่าเพื่อนแล้วครับตอนนี้ได้ใส่ถุงแล้วครับ ได้ดูลายดูอะไรครับจับขาเรียบร้อยนะครับหมานแล้วนะครับนี่นะ นี่ก็ถือว่า นะครับแบ่งกันไปนะครับสำหรับนกนะครับมันเยอะนะเพราะเตียงก็ไม่ไหวนะครับเลี้ยง ข้าวนะครับเปลืองมาก <laughs> นกเป็น10ตัวนี่ไม่ต้องห่วงนะครับกินแวบเดียวหมด นะครับ เห็นว่าเซียนใหญ่เอานกใหม่มาด้วยวันนี้เดี๋ยว ไปดูในช่องของกฤษดาแบ่งนกเขาใหญ่นะครับพี่น้องครับ จะได้เสียอะไรยังไงกันวันนี้นะครับผมจะเป็นยังไงจะได้นกประเภทไหนไปนะครับก็ถ้า ท่านใดสนใจก็สามารถนะครับแบ่งได้นะครับเอา ไว้ประมาณนี้มันจะค่ำก่อนครับพี่น้องครับไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่ามัน มาค่ำแล้วก็ให้เซียนใหญ่เอามาดูเลยนะครับทีละตัวละตัวมาเลยนะครับผมก็ไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยแล้วท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ